คลิปนี้พาทุกคนมาส่องเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องๆเบม่อนค่ะ ดูเหมือนว่าล่าสุดค่ะน้องๆจะถึงญี่ปุ่นแล้วนะ ถึงสนามบิน เอ็น จี โอ เพราะว่าได้เห็นคลิปของน้องๆนะเบม่อนถึงสนามบินแล้วค่ะนี่อย่างน้องแพรก็ยืนแบบเท่เลยนะคะ กดโทรศัพท์ ถึงสนามบิน เอ็น จี โอ นะคะนาโกย่าญี่ปุ่นนั่นเองนะ แต่ว่า เอ็น จี โอ คือมันเป็นคำย่อของสนามบินนั่นเองนะทุกคน แล้วก็มีคลิปของน้องๆนะคะ เดินอยู่เดินติดๆกันเลยนะพี่ก้านำทีมนะคะ ตามด้วยน้องแพรน้องอาฮยอนน้องชิกิต้าค่ะ แล้วก็ด้านหลังเป็นอาสาโดราเรียงๆกันมาเลยนะอย่างไรก็พักผ่อนมากๆนะ แล้วก็วับมาที่สนามบินอินชอนนิดนึงนะคะ ตอนที่น้องชิกิต้าอยู่ที่ด้านในค่ะน่ารักมาก น้องก็มีการถอดแจ็คเก็ตเสื้อคลุมออกแล้วใช่ไหมนี่คือลุคเรียกได้ว่าสดใสมากๆค่ะเต้าชีชอบมาก ดูรอยยิ้มของน้องสิมีความทะเลนเอ็นดูไม่ไหว แต่ว่าตอนนี้แม่ๆแฟนคลับเรียกร้องว่าอยากเห็นผมทองว่าอย่างนั้นค่ะ เออช่วงนี้ member ก็คือผมสีชมพูกันน้องแพรเนาะน้องอาสาก็เพิ่งจัดมาใหม่บลอนด์สั้นเลิศมากเรียวเข็ดฟันสุดไปเลย แล้วก็มีคลิปของน้องแพรนะคะ ตอนที่อยู่ในสนามบินผมสีชมพูน้องแพรก็มีการถอดเสื้อด้านนอกที่ทับออกไปใช่ไหมคะก็ได้เห็นลุคลูกสาวเสื้อสีขาวสวยสดใสสุดน่ารัก แล้วก็โซเซ็กซี่มากๆเลยละค่ะ ซึ่งพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นแฟนคอนของน้องๆเบม่อนเรียกได้ว่าพรุ่งนี้คือทั้งพี่ๆแบล็คพิงค์น้องๆเบม่อนนะเรียงเรียงกันเลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ที่ติดตามสองวงนี่ก็อาจจะหวีดไม่ทันเลยเช่นกันนะคะคอนเสิร์ตรัวๆค่ะพรุ่งนี้อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะ ถึงญี่ปุ่นก็พักผ่อนมากๆนะคะเต้าเด็กก็เป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคนต่อมาค่ะ คืนนี้ห้าทุ่มสามสิบสี่นาทีประเทศไทยเป็นต้นไปนะคะ ก็จะได้เห็นน้องๆในรายการ Bus Rhythm โอ ทู นี่คือลุคของน้องๆนะคะ ในรายการจะได้ชมกันตามเวลาไทยเด้อก็สามารถรอติดตามน้องๆได้ค่ะ ต่อมาค่ะยังมี ad โฆษณาของน้องชีแล้วก็น้องแพรนะคะน่ารักมากจากกานิเย่ไทยแลนด์สวยมากค่ะ เป็นความภาคภูมิใจจริงๆอู้เต้าชีปาดผมมาด้านซ้ายนะคะ กับชุดลุคสีขาวฉ่ำมาก ล่าสุดค่ะ Baby Monster ได้มีการปล่อยเบื้องหลังเป็นช่วง Sense Off นะคะ ที่งานคอนเสิร์ตญี่ปุ่นใช่ไหมชิบูย่าค่ะ ก็คือแฟนคอนแรก ๆ เลยนะคะ มีการเปิดเผยคลิปออกมา สวยน่ารักมากๆ ญี่ปุ่นนี่ก็คือเหมือนกับมีการแอบถ่าย แต่ก็ยังไงยังไงก็ไม่เห็นช่วง Sense Off อยู่ดีค่ะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางน้องๆเบม่อนนะคะ ก็ปล่อยให้ได้ชมกันเล็กๆน้อยๆน่ารักมาก เด็กๆก็เดินมาทักทายแฟนๆนะคะ น้องชิกิต้าก็เฮฮาปาร์ตี้มากน่าจะเจอคุณปลื้มใช่ไหมคะลูก เด็กๆก็สนุกสนานค่ะน้องแพรก็น่ารักมากส่งจุ๊บให้พี่ๆแฟนคลับทีนึงนะเรียกได้ว่า Sense Off คือได้เจอน้องๆแบบใกล้มากๆๆๆเลยนะคะ แต่ว่าก็คงจะอยู่ในช่วงเวลาที่จำกัดก็ถือว่าชื่นใจค่ะแม่ๆที่ไปหาน้องๆนะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ วาย จี ก็ปล่อยคอนเทนต์รัวเลยนะคะ เป็นเบื้องหลัง behind the scene เพลง We Go Up เอ็ม วี ที่ถ่ายกันนี่แหละจังหวะนี้ก็น่ารักมากค่ะ น้องชิกิต้าต้องทำหน้าตาน่ากลัวนะคะ แล้วก็ตกใจตอนปามีดของพี่โรด้านั่นเองใน เอ็ม วี นะ เจ้าเด็กก็ทำได้ดีเยี่ยม มากๆ สีหน้าออกมาแบบไซโคพาธมากค่ะลูกสาว เอ็นดูเข้าไปอยู่ในความฝันของพี่โรรานะคะ เด็กๆปามีดกันฉ่ำน้องแพรก็ปามีดกันฉ่ำนะคะ คือจะไม่ได้เห็นว่าโดนปามีดชัดๆใช่ไหมของน้องแพรเนี่ย แต่ว่าจะไปเห็นมันจะเป็นช่วงที่น้องชิกิต้าทำหน้าหลอนๆนะคะ แล้วก็ร้องไปแล้วก็จะตามด้วยพี่อายอนใช่ไหมอันนั้นนะเพื่อนๆจะได้เห็นเงาด้านหลังน้องแพรก็คือมีการปามีดนั่นเองจังหวะนี้ก็น่ารักค่ะน้องชิกิต้ากับพี่โรด้าซนมากๆ เข้าขากันที่สุดชิชิบอกว่าทอมแอนเจอรี่ตัวแสบมากค่ะอยู่กันก็คือทวีคูณความดื้อบางคนนี่ก็แบบว่าบางทีแอดนำคลิปมานะคะ แล้วก็มาเม้ามอย บางทีก็จะเป็นข้อความจากบ้านเบดเดอร์ต้องกราบขออภัยค่ะ ก็คือหวีตามบ้านเบดนั่นเองนะบางคำแปลค่ะทุกคนนี่ค่ะ หมวกของน้องชิกิต้าสำหรับเพลงไซโคที่จะได้เห็นเป็นชุดสีแดงๆนะ หมวกคือเลือดปังสแมนแตนมากค่ะลูกสาวมีปีกอีกด้วย คนสวยต้องติดปีกเท่านั้นนะคะจังหวะนี้ค่ะที่จะมี น้องชิกิต้าถ่ายฉากไซโคไปสาม take เก่งมากสะบัดได้แบบ perfect คือถ้าเต้นอันเนี้ยมันจะทำมือแบบว่าแอดนึกว่าเป็นการตัดต่อเอานะคะ ที่จะทำให้แบบเหมือนภาพสะดุดตึกตึกตึกเหมือนแผ่นสะดุดแต่ใดๆคือน้องๆก็ต้องทำท่าด้วยนะคะ คือทำให้เหมือนแผ่นสะดุดป๊าดพอได้เห็นเบื้องหลังซีนนี้นะคะ น้องชิกิต้าถ่ายฉากเต้นผมทองนะขายาวมาก เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าต้องมันขนาดนี้ท่าเต้นของน้องเบม่อนนะ อย่างเท่อย่างเก๋เลยค่ะไม่สาวสุดเหลืองจังหวะนี้ค่ะน้องแพรตอนจบพูดแล้วก็หัวเราะพร้อมกันน่ารักมากเลย น้องแพรแล้วก็น้องชิกิต้านะคะในลุคนี้น่ารักน่าตี อันนี้ค่ะก็จะเป็นใน part ที่เด็กๆนี่อยู่ในชุดแดงกันใช่ปะอ่ะแดงครามอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าจะมาเต้นกับพี่ๆหัวแดงหน้ากากขาวเรียกได้ว่าน้องแพรคือ visual หนักมาก ซึ่งซีนของน้องแพรเยอะนะคะในช่วงนี้ แล้วก็ตอนเป็นเบื้องหลังค่ะ ตอนที่น้องแพรมีการถ่ายที่จะแบบว่าหลอนๆหน่อยใช่ปะหนีหนีหน้ากากขาว ผมแดงกันใช่ไหมแล้วก็มีจังหวะที่จะมีการเอาม่านลงแล้วก็ทำหน้าแบบว่าจิตๆแน่ อารมณ์แบบว่าจะมาไซโคใส่ฉันใช่ไหมเจอฉันไซโคใส่น่ากลัวกว่านี้ปะคะ เพราะว่าน้องแพรคือแสดงสีหน้าสีตาได้แบบน่าขนลุกมาก ก็เป็นเบื้องหลังนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามล่าสุดค่ะ วาย จี ก็มาลงละ เรียกได้ว่าปล่อยคอนเทนต์ตอนที่น้องๆเดินทางนั่นเองนะแม่